ไฟแช็กไม่สว่างเลยอ่ะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับก็อยู่กับ White Day นะครับ White Day กับ WIne2K นี่นะครับก็มาเล่นกันต่อเลยกับ part ที่3นะครับ วู้ นะตรงนี้มีกระถางไม้นะครับดูแล้วไม่ relax ได้ดูแล้วมัน ไม่น่ากังวลเป็นห่วงอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งกูแปลมั่วนั่นแหละเอา นะครับตรงนี้มี อะไรหรือเปล่าเป็นประตูอัตโนมือ มีช่องหยอดเหรียญเฮ้ยพัดลมอยู่แถวนี้ มองหาใคร แถวนี้เหรอ เดินมาแถวนี้เหรอ ใช่ไหม มันมาชั้นสองอ่ะท่านผู้ชมนี่คือชั้นสองใช่ไหม แน่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลูกตาอยู่ไหนนะเจ้าเด็กนักเรียน ไปได้ยัง จะได้ออกไปสักทีเนี่ย ยังอยู่แถวนี้อยู่ครับ มายืนรอใครเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไปยัง เปิดไฟนะครับ มีอะไรไหมมีอะไรไหม ห้องนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับห้องนี้ก็ไม่มีอะไร ห้องนี้ก็ ไม่มีอะไรเช่นกัน พัดลมก็ไปแล้วนะครับ ห้องน้ำชายนี่ว่าโถฉี่ อย่างยาวเลยแล้วทำไมห้องสุดท้ายมันไม่มีประตูวะกูไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหม เนาะ แบบ ห้องขี้โชว์อย่างนี้เหรอ นะครับโถที่เยี่ยวก็คือตีนเปียกแน่นอน ส่วนเงานี่ก็ละเอียดดีนะครับผมชอบมี lighter มี กรรไกร มี สมุดในหนังสือแนะนำโรงเรียน แล้วก็ปิดไฟ ได้เปิดทีก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีก็ไม่มี ไปกันต่อที่ห้องน้ำหญิง แต่ก่อนหน้านั้นคือ Girl Bedroom ให้ดูอะไรอ่ะ ให้ดูอะไรอ่ะ ไม่ได้ไม่ถึง มันไม่ถึงครับตรงนี้ไม่มีช่องแอร์เนาะ ไม่มีช่องแอร์แต่ว่ากระจกโอเยอะกว่าห้องเยอะกว่าห้องผู้ชายอีกคือผู้หญิงนี่ชอบแต่งหน้าว่ากันเถอะ อย่างนั้นเหรอ ทำไมกูโดนเซวะเนี่ย เดี๋ยวใครขี้ไม่ล้าง อ๋อตกใจหมด นี่กูมาหาขี้เลยเนี่ยมองไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบันไดนี่เป็น หน้าต่างเอ้ยไม่ใช่กระจก dynamic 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 walk walk ตึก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 อ๋อไม่ใช่ นะครับ ปิดไฟเดี๋ยวขอสังเกตดีๆก่อน ทุกมุมทุกซอกทุกมุมทุกซอกทุกมุมนะครับต้องเคลียร์ นะฮะ ห้ามพลาด แต่เปิดไฟแช็กนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ไม่สว่างเหรอ แปลกดี พะโลงคงไม่อยู่แถวนี้หรอกมั้ง เรามาจากไหนนะเรามาจากประตูนี้ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะครับ มีคออีกแล้ว อันนี้ก็ต้นไม้ โบเรตไม่ต้องกังวลอะไรสักอย่างเปิดไฟแช็กเล่น ปิดนะครับเผาโรงเรียนเลยนะครับจบเกมนะครับถือว่าเป็น ending ที่ดี นะฮะเปิดเข้าไป นะครับ ตรงนี้ผมมันงงว่ามันคืออะไรวะแล้วมีแสงสว่างให้เราด้วยอ่ะ คือมันเป็นกล่อง เข้าเวรเข้ายามเข้า อะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะต้องมาหากุญแจเปิดนะครับโอ JPEG นี่คือ มันก็ JPEG ครับ มันเป็นภาพแปะไว้เฉยๆอ่ะ นะ นี่จุดไฟแช็กเลยเผา ไม่ได้นะครับ <laughs> เผาไม่ได้ แต่ตรงนี้ไฟมันติด ดึงได้ป่ะ ไม่ได้มันล็อกกุญแจไว้มันคือห้องมันคืออะไรอ่ะมันคือใบอะไรไม่บอก แต่ที่แน่ๆตรงนี้ล็อกนะครับ มันล็อกไว้ด้วย รู้สึกว่า ภาคเอ้ยใช่ตอนที่แล้วนี่คือ ต้องหาทางอื่นเข้า ภาคที่แล้วคือ อันนี้น่าจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะครับคือให้ไปเอารหัสอยู่ที่กล่อง ของพัดโลงใช่ไหมกล่องซ่อมไฟฟ้างี้เปล่า นะเดี๋ยวผมไปดูก่อน นี่รูปกระตา รูปกระตา ห้อง29มันมีรหัสหน่อยเหรอ เอ้ากูเปิดไฟแช็กแต่ข้างในสว่าง ดีมาก ไฟแช็กรุ่นไหนวะเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่สว่างห้องไม่สว่างตรงห้องดันสว่าง งงเลยกู นะครับ ไปกันต่อนะครับ เราต้องไปเจอไอ้พันโลงนั่นแน่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ การันตี 1,000,000% ได้ยินซอยโต๊ดเนี่ยมีอยู่2ชั้นเหรอโรงเรียน เอ้า ไปไม่ได้ อ๋อทางนี้เหรอ ทางนี้ก็เช่นกัน แล้ว เอ๊ะ แล้วจะให้ไปยังไง ไปทางไหน ยังไงก่อนเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วจะให้ผมไปยังไง ไปทางไหน เปิดไม่ได้ครับพาลง ตรงนี้ห้องเปิดไม่ได้ มันยังไงกัน ปิดประตู เปิดประตู ไหนลองดูสิ มันไม่สว่างนะผู้ชม แต่ข้างในห้องมันสว่างอ่ะ มันคืออะไรวะ ตรงนี้เปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวนะ เราก็กลับทางเดิมไม่ได้อีก หรือว่าของมันอยู่ที่ห้องน้ำเหรอ 20ไม่ได้ ไม่ใช่ทางนี้ 29 ตัวนี้เปิดไฟไว้งั้นเหรอ รหัสหรือเปล่า เสียงใครเปิดประตูวะ โอ้ ทางนี้ โอ้ มองไม่เห็นทาง โอ้ ขอโทษ โอ้ sorry sorry มากๆ เอ๊ะ นี่มันทางเก่าหรือเปล่า ดูของก่อน ไม่มีอะไร เปิดสิ ก็ไม่มีอะไร เอา ไม่มีอะไร นะครับ ตอนนี้เวลาก็ตี ไม่ใช่ตี เวลา4 ทุ่มใช่ไหม 4 ทุ่ม 10 นาที นะครับ การันตีเลย นี่มันห้องเดิมหรือเปล่า ห้องมิวสิกเหรอ นี่ก็ห้องเดิมนี่หว่า ห้อง sound track sound เสียง มันก็ห้องเดิมนี่แหละ ห้องที่มีเลือด เปื้อน โอเค ผมขอจูนเวลา จูนสมองก่อนแป๊บหนึ่ง เรามาจากทางนี้ใช่ไหม โอเค เราต้องไปเอานั้นนะครับ ไปเอาอะไรนะไปดู อะไรอะกล่องอุปกรณ์ ของพะโลงเขาอะ ห้องสองเอ้ยชั้นสองไปชั้นหนึ่ง แต่ชั้นนี้คือชั้นอะไรฉันรักเธอ วิวนะครับทุยอะไรกูวะ มียันมหาอุดสุดๆอยู่ ขยับได้ไหม มีอะไรซ่อนอยู่นี่เปล่า ไม่มีนะครับ เราต้องไปดูรหัสบล็อกเหรอมันมีรหัสอยู่นะ ปิดเองปิดเอง ปิดเองปิดเอง เอาแล้วไข่วะเนี่ย รหัสมันคืออะไรวะมันเปิดไฟปิดไฟ อย่าให้ไปดูสปอยนะ ดูนี่งงเลยนะครับ วิ่งวิ่งเอ้ย เฮ้ยชิบหาย มึงหัวเราะด้วย แป๊บ แป๊บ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 มึงอย่ามองกูมึงอย่ามองกูด้วยสายตาอย่างนั้น ไม่เห็นไม่เห็นจำผิดแล้วไปยังวะ มัน render ไม่ถึง มันอยู่นั่นอยู่นะครับ เดินไป จ้าแน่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  ยังไง ไปมานี่แหละ นะครับเราต้องไปดูที่กล่องซ่อมแซมหรือเปล่า ถ้าโดนตีมันจะเจ็บไหมอ่ะ ยังอยู่อ่ะท่านผู้ชม จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ตรงนี้มันมีกล่องรหัสอยู่นะครับ มีกล่องรหัสอยู่ซึ่ง อย่ามองหา เดี๋ยวมองหา อยู่ตรงนั้นนั่นเองสินะ ไม่มีทางลัดให้ไปซะด้วยท่านผู้ชม มันอยู่ด้านหลัง เราอยู่ด้านหลังมานั่นแหละ ทำไมเดินกระเพกงั้นอ่ะ ขาเป็นไรน่ะ แล้วยังวิ่งได้อยู่เหรอ เอ้า อุ๊ย อะไรอ่ะ โทษทีนะครับ Swissnet Mobile เฮ้ย ไปสักที ให้เขาไปก่อนครับ ให้เขาไปก่อน คือเราต้องไปส่อง ไปเอารหัสอยู่ที่กล่องหรือเปล่า ฮะ เวลาเท่าไหร่แล้วนะ เที่ยงคืนเหรอ ทำไมตีระฆัง มันยืนเฉยนี้ด้านซ้ายมือ เดินซ้ายเดินขวาอยู่ ไปเร็วๆดี ผมมีธุระนะครับ คุณจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน เที่ยงคืนแล้วอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ น่าจะไปทางนี้นะ เขาน่าจะไปทางนี้ อะไรคาบอะไรอ่ะ ไม่ใช่นี้นี่ เฮ้ย ประตูปิดเอง ไปทางนี้ได้เปล่า ไปอีกไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันมา มายัง โอ้ มันต้องรอสเตลอ่ะท่านผู้ชม มันต้องรอสักพักหนึ่งอะนะ มันต้องรอสักพักแหละ นี่มาแล้ว มาแล้ว แอบดู ไปยัง ไปยังจ้า ไปหรือยังเนี่ย มันยังเดินแถวนี้อยู่ครับ ต้องรอมันไปก่อน นะ รอสักครู่ ไปยัง ยังอีกเหรอ เอาไปแล้วนี่ว่า ไป ทางนี้น่าจะมีแต่พอลงที่เข้าได้ใช่ไหม นั่นแหละนะ เจอเธอไอคนนั้นไปแล้วนี่ คนที่ อะไรวะ คนที่ให้เราช่วยอะครับ ชื่ออะไรวะ ได้ช่างเถอะ รหัสมันอยู่ที่นี่เหรอ โอ้โห ไขควง ทูเบรด work to เอาไปซ่อมอะไรอ่ะ เอาไปซ่อมอะไร ซ่อมในนี้หรือเปล่า ในนี้มีอะไรซ่อม บอกพี่มาสิ ไม่น่าซ่อมในนี้นะ ผมว่านะ ไม่ใช่ห้องนี้หรอกมั้ง มันไขประแจอะ รหัสมันมีบอกไหมอะ โอเค เปิดอะไรไม่ได้เลยนะครับ น่าจะต้องไปเอาประแจนั่นแหละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ต้องเอาไปไขน็อตอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมไปหาที่ไขก่อนแล้วกัน ไขอะไรวะ อ๋อ เดินมั่วอีก ไม่มีอะไรเลย มันเป็นที่สูบบุหรี่เหรอ หรือที่ หรืออะไร ผมไม่เข้าใจตรงนี้ ที่แน่ๆไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับอันนี้ตรงนี้แน่นอน แล้วมันเกี่ยวกับตรงไหนวะ ไม่มีอะไรให้เราไขเลย เปิดประตูไปสิ จ๊ะเอ๋เจอใครกันนะ รหัสมันคืออะไรอ่ะ อุ๊ยกูตกใจชุด ตกใจชุดเฉย ดูดีๆก่อนนะ บางทีมันจะมีอะไรให้เราไขก็ได้ ใครจะไปรู้ มันต้องไขกับอะไรอ่ะ มี document Ghost T แป๊บนึงครับผมไปให้แป๊บนึง คือต้นไม้ผีนะครับ มียอนรีบก้าวเท้าไปในที่ห้องแสงแดดที่ส่องลงมาก็หายไปหมด นะครับ มียอนรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนๆเธออย่างมากเลยนะครับ เธอยังยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดนะครับ แต่พวกเขาไม่เคยที่จะ บอกถาม ทุยแต่พวกเขาไม่เคยคิดจะช่วยเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ high school เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่ากลัว แล้วก็โอ้โหอย่างยาวเลยอะแป๊บนึงนะ มันต้องมีรหัสแหละแป๊บนึงท่านผู้ชมขอดูก่อน ถ้าไม่มีรหัสนี่คือผมต้องไปดู spoil ใช่ไหมโอ้โหแล้วมันอย่างยาวจัด นี่มันเรื่องของใครเนี่ยโอ้โห โอ้ดี ฉันจะวิ่งออกจาก ห้อง อะไรนะฉันจะวิ่งออกจากฟู้ด เพื่อต้นไม้ ว่าแต่เฮกหยุดเพื่อต้นไม้อะไรสักอย่าง แล้วมันมาอยู่ในเครื่องปริ้นได้ยังไงกันอะไรอย่างไงเราเล่าเอาทุยจะพูดอะไรวะ ซึ่งเกะนี่เปิดไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรามีน็อตแล้ว แล้วก็ห้องนี้ มีอะไรให้เราไขหรือเปล่า เช็คเปิดไฟสิ มีจุด save ด้วย ซึ่งรหัส ผมก็ยังไม่รู้ว่ารหัสมันคืออะไรนะครับ ติ๊กอ๋อ เปิดปิดได้ แต่รหัสมันซ่อนอยู่ไหนกันล่ะ ใช่ไหม แล้วเราไขควงมาทำอะไรอะครับ งั้นก็เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชม <laughs> สำหรับ part นี้ก็มาเดินเล่นเฉยๆเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวหนึ่งขอดูใกล้ๆนี้ก่อนใช่เครื่องแอร์หรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ มันมีรหัสท่านผู้ชมผมขอดู หาดูอีกทีก่อน มันรหัสอะไรวะ ขยะ ไม่มีใครทิ้งขยะ โอเคท่านผู้ชมผมขอ save ตรงนี้ก่อนนะครับ แชป แล้วก็ save ไว้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ